อุ๊ย
<laughs>
ตึงเกิน
หากทุกคนกำลังมองหาเว็บสุ่มเพชรที่ไว้ใจได้ต้องเว็บนี้เลยนะครับผมสปินแซบนั่นเอง ขั้นตอนแรกนะฮะเราต้องล็อกอินเข้าสู่ระบบผ่าน Facebook กันก่อนเลยนะครับแล้วก่อนจะสุ่มเนี่ยเราต้องไปเติมเงินกันก่อนนะครับส่วนช่องทางเติมเงินก็มีตามนี้เลยพี่ไข่ตุ๋นจะเลือกทาง True Money Wallet กันละกันเพราะว่ามันง่ายที่สุดแล้วนี่ฮะให้เราทำการโอนเงินไปที่เบอร์ Wallet เบอร์นี้เลยนะครับหรือว่าถ้าใครเติมไม่เป็นก็กดตรงที่สีแดงตรงนี้ได้เลยนะแล้วตอนนี้พี่ไข่ตุ๋นก็เติมเงินเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยสองร้อย Wallet ด้วยกันพี่ไข่ตุ๋นจะเลือกสุ่มอันนี้สล็อตคูณสามนั่นเองให้เราทำการกรอก ยู ไอ ดี ให้ถูกต้องด้วยนะครับแล้วก็กดยืนยันจากนั้นก็จะมาที่หน้านี้ต้องบอกเลยว่าเล่นได้ทั้งคอมและก็มือถือนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวพี่ไข่ตุ๋นจะเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าใช้ครั้งละสิบ Wallet เท่านั้นโอเคสามร้อยเก้าเพชรออกแล้วนะฮะไปกันต่อครับผม หนึ่งพันแปดร้อย เพชรก็มาว่ะทุกคนเฮ้ยครั้งนี้ขอเยอะๆได้ปะเนี่ยเอ้ยทุกคนพี่ไข่ตุ๋นได้ สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชรโคตรเยอะเลยนะครับผมเพชรเนี่ยก็จะเด้งเข้าตัวของเราอัตโนมัติเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ไข่ตุ๋นพาไปดูตอนนี้รหัสของพี่ไข่ตุ๋นก็มีเพชรอยู่ เจ็ดพันห้าร้อยสิบห้า เพชรแล้วนะครับผมพี่ไข่ตุ๋นจะทิ้งลิงก์ของเว็บเอาไว้ด้านล่างอย่าลืมมาเล่นกันนะครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการขอดูท่า อี พี ที่สิบสองแล้วนะครับผมทุกคนเออแต่ว่า อี พี นี้จะพิเศษหน่อยนะครับคือพี่ไข่ตุ๋นจะทำการกดเข้าห้องที่น้องๆเขาเชิญมานะครับมาดูกันว่าพี่เนี่ยจะได้เข้าไปห้องใครแล้วเข้าไปขอดูท่าใครบ้างเดี๋ยวไปกันเลยครับ let's go
Okay.
ในแชทโลกนะครับผมก็จะมีน้องๆเนี่ยเขาเชิญให้เข้าห้องเต็มเลยนะพี่ไข่ตุ๋นจะทำการกดสุ่มห้องเข้าไปเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาเป็นห้องนี้แล้วกันทุกคนกดปั๊บเข้าไปเฮ้ยโอ้โหสามคนเลย
ไอ้เหี้ย เฮ้ยคน คนดังเฮีย
คนดัง <laughs> ใช่เหรอ
เหี้ยกูไปเจอ
ตัวจริงปะเนี่ย
ไม่ใช่ครับผมอันนี้ตัวปลอมฮะตัวปลอม
ไอ้กูด้วย
<laughs> เอ้ยทำไมนอนดึกกันจังเลยเนี่ยนี่กี่โมงแล้วเนี่ยโห
ไอ้
จะตีหนึ่งอยู่แล้วเนี่ย
คนดังเฮ้ยเฮ้ย
เจอคนอ่ะกูยังชอบ
แล้วว่าแต่น้องๆนี่อายุเท่าไหร่กันแล้วครับผม
อายุสิบห้าครับ
อายุสิบห้าโอ้โหไม่เรียนหรอพรุ่งนี้เนี่ย
มีมีพี่แต่ผมเรียนออนไลน์ไง
อ๋อเรียนออนไลน์
ใช่
หรือว่าจะไปหลับในคาบเรียนใช่ไหม
อุ้ยผมไม่เคยรับผมเล่นเกมผมปิดเสียงอาจารย์ไว้ตลอดแหละ
โอ้โหตอนเรียนไม่เคยหลับแต่ว่าเราแอบมาเล่นเกมสุดยอดฮะเยาวชนตัวอย่างจริงๆเลย
ไม่เห็นพี่อัด
<laughs>
พี่ได้อัดคลิปป่ะ
ไม่พี่ไม่ได้อัดอัดคลิปทำไมพี่จะอัดทำไม
เออ
เออ
ผมเจอมาบ่อยแล้ว
<laughs> ใช่เหรอเออเดี๋ยวพี่ขออย่างหนึ่งได้ไหมคือให้เราสามคนเนี่ยแอคท่าที่ตึงที่สุดให้พี่ท่าหนึ่งโอเคไหมพร้อมกัน
เฮ้ย
<laughs>
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอถ้างั้นเอาท่าที่ไม่ตึงก็ได้แต่ว่าเป็นท่าที่เราชอบใช้ที่สุดก็ได้ขอท่าหนึ่งได้ไหมอ่ะโอเคนะเดี๋ยวพี่นับหนึ่งถึงสามแล้วเราใช้พร้อมกัน
ครับ
เอานะหนึ่งสองสาม
เจ็บปักโอ้ยเหี้ย
เออ <laughs> แบบนี้แหละคือสุดยอดเลย
Okay.
แล้วนี่คือน้องๆเป็นเพื่อนกันหมดเลยใช่ไหมฮะ ในนี้
ใช่เอ้ยคนผู้หญิงเป็นแฟนผมพี่
แฟนผม แล้วผมมาคนไหนผมอะ
เอ้ยผู้ชายอะ
ผู้ชาย ผู้ชายมันมีตั้งสองคนฮัลโหล <laughs> โถ่เอ้ย
ไอ้สุดสีแดง
เอ้ยที่ไม่คิดว่าจะได้เจอเอาจริง
โอ้โห ขอบคุณมากๆเลยครับ จริงๆแล้วเนี่ย พี่ก็มาอัดคลิปนั่นแหละฮะ <laughs>
เอ้ยพี่ผมคลิปเนี้ยไปเล่น
เห็นน้องชอบพูดถึงพี่จังเลย
ฮะ ใคร ใครพูดถึงพี่นะ
น้องน้องน้อง
อ๋อ น้องเหรอ ฝากทักทายน้องด้วยนะ โอเคไหม
ค่ะ
โอ้เสียงมันพี่คนนะ
ครับผม
Okay.
ฝากติดตามด้วยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวพี่ไปห้องอื่นแล้วนะ
เออติดตามแล้วติดตามแล้วเฮ้ย
โอเคครับ ฝันดีครับน้อง
ถ้าพี่ไม่
ผมลงผม
ๆ เอาเลยครับ เดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันเลย คือห้องเมื่อกี้น่ารักมากทุกคน อ่ะ ห้องต่อไปเอาเป็นห้องนี้แล้วกัน กดมับเข้าให้ เฮ้ย
นาทีไม่ถึง
รูปหน้าปกรูปหน้าปกเป็นรูป
เฮ้ย สาวๆเว้ยทุกคน
หน้า หน้าโอ้เรียกว่าอะไร
ทุกคนคือเสียงน้อง
เออเป็นรูปหน้าแล้วก็ใส่เสื้อสีดำ
เสียงน้องโคตรน่ารักเลยอ่ะทุกคน อื้อหือ เอางี้ เดี๋ยวเราเปิดไมค์แป๊บ <coughs> สวัสดีครับ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> น้องเป็นอะไรครับเนี่ยทุกคน
อุ้ยพี่ตึงเกิน
พี่ตึงเกิน เดี๋ยวนะ อะไรตึง หูพี่ตึงใช่ไหมอืม
โอ้ ตึงเกิน
ใช่เหรอพี่ตึงขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่หนู
โอ้โหพี่ไม่ดูแรงตัวเองเลยเนาะถามได้
<laughs> โอ้โห ถ้าไม่บอกนี่พี่ไม่เห็นเลยนะเนี่ย
ไม่เห็น
เอาตกแกนแล้ว <laughs> โถเอ้ย
ดูอีก
เออพี่ตกแกนว่ะน้องๆ
ดูอีกสองแรงเลยคันไม้คันมือเหลือเกิน
คันไม้คันมือก็มาแฮะ เออน้องๆ
อุ้ย
พี่ขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
อะไรฮะ
คือพี่อยากขอให้น้องๆเนี่ย ใช้ท่าที่ตึงที่สุดให้พี่ท่าหนึ่ง
ได้
โอ้พี่
ท่าตึงๆเลยนะโอเคไหม
ได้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 
เออ
ไม่มีเลย
น้องไม่มีเหรอ ไม่มีไม่เป็นไร เอาท่าที่เราชอบที่สุดก็ได้
ฮะ
ไม่มีท่าเลยเหรอ จริงดิ น้องไม่มีท่าใช้เลยจริงดิ
พี่ทำช่อง YouTube ปะเนี่ย
<laughs> ไม่ YouTube คืออะไร พี่ไม่ได้ทำ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะทำได้ไง พี่ไม่รู้
ขอขอเวลาไป search หนึ่งนาทีแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น <laughs> อ่ะสุดท้ายนะ เดี๋ยวพี่จะให้เราแอคพร้อมกัน ทั้งหมดเลย พี่จะนับหนึ่งถึงสาม โอเคไหม หนึ่ง สอง สาม แอคเลย
อุ๊ย
<laughs> คิดอะไรเนี่ย วัดโทเอ้ย
อุ๊ยพี่ปักทองด้วยเหรอ
ใช่ พี่มี เอ้า ไม่รู้เหรอ
เกิน
เอานึกว่าเรารู้อยู่แล้วไง พี่ก็เลยแบบแกล้งเนียนทำเป็นตลกตลกไง
พี่เกิน หนูหนูไม่หนูไม่รู้หนูไม่รู้อะไรเลยไม่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพี่เลยแต่รู้ว่าเสียงพี่คุณคุณ
เอาเสียงพี่คุ้นๆอ่ะถ้างั้นก็ไปติดตามพี่ด้วย
เออเออใช่ใช่
ช่องพี่พิมพ์ว่าพี่ไข่ตุ๋นใน YouTube ก็เจอเลย โอเคไหม
Okay.
โอเคฮะ
ไม่
โอเค เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ ถ้างั้นน่ะ น้องปาย น้องบอก น้องชมพู พี่ไปก่อนนะ บ๊ายบายฮะ
เพื่อนพี่เต็มมาก
เดี๋ยวเราหาห้องต่อไปกันดีกว่าอ้าวล้มเหลวเฉย <laughs> ไม่เป็นไรหาใหม่ได้เออห้องที่เราจะเข้าก็ต้องเป็นบาตูนะครับผมนี่นะ เอส เอส ซี วี นัทเฮ้ยเข้าไม่ได้แล้วอ่ะเอาห้องนี้ละกันโอเค
ดีครับ
เฮ้ยมีสามคนเลยแฮะ
เฮ้ยกูเจอคนดังอีกแหละ
เฮ้ยเขาเขารู้ว่าเราเป็นใครอ่ะเนี่ยใช่เหรอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใครคุณคนดังคนดัง
เอ๊ะ
คนดังตัวจริงตัวจริงไข่ตุ๋น
อ๋อ
กูเจอคนดัง
ไม่ใช่อันนี้ตัวปลอมครับผมผมก๊อปชื่อเขามา
คนดังคนดัง
ไม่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 คนนี้แหละไม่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 
เอ้ย
คนดัง
ไม่ไม่ใช่นี่ตัวปลอมจริง
พี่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 
กูติดตามอยู่กูติดตามอยู่
ครับ
พี่พี่พี่เอาเอาธงปักหน้าผมได้ไหมพี่
ได้ครับได้ครับ
และหัวหน้าหัวหน้า
พี่จัดให้เลย
ทีวีแซดสามสองหนึ่ง
อ๋อพี่พศอะนะ
เอาพี่พี่พี่
ครับผม
กูแทบจะไม่มีที่จะพูดแล้วเนี่ย
เขาคนดัง
ใน YouTube คนติดตามมันสี่เสียหาหกเสียคนหมด
พี่ก็ไม่มีที่จะพูดเหมือนกัน
อ๋อพี่พี่ผมโอ้โหพี่พี่
ครับครับ
พี่จริงเหรอพี่
ใช่ใช่ใช่พี่นี่แหละพี่เองเออ
เอ้ยคนดัง
พี่ผมตกใจมากเลย
ครับ
อู้พี่
พี่
อู้
พี่ก็ตกใจเหมือนกันครับผม
พี่ผมตกใจมากเลยพี่
ที่เป็นคน
พี่
กูไม่รู้จักแล้วหนึ่ง
ครับครับพี่ก็ตกใจครับ
ไม่รู้จักไอ้เหี้ยกูไม่กูไม่รู้จักแล้วหนึ่ง
เอ้ยน้องไม่รู้จักพี่ได้ไงเนี่ยพี่เสียใจว่ะโหเอ้ย
ไม่ไม่น้องน้องน้องรู้จักแต่หัวแคนพี่ไง
อ๋อรู้จักแต่หัวแคน
พี่พี่
น้องก็ไปติดตามพี่โอเคเปล่า
เอ้ยยังเล่นกับพี่ฝนนะครับ
ครับพี่พศเหรอพี่พศเขายังไม่ว่างอะครับผมเขาไม่ได้ออนนะเออ
พี่ไข่ตุนครับทำไมพี่ไม่ทำพี่ทำไมพี่ไม่ทำไข่ดาวครับ
พี่ก็อยากทำไข่ดาวครับผมพอดีว่ามันจืดนะครับน้อง
อ๋อครับเอาพี่พี่ไม่ทำไข่เจียวอ่ะพี่
ๆไม่เอาครับผมไข่ตุ๋นนี่แหละนุ่มๆละมุนละมุน
แล้วพี่ไม่ทำไข่ต้มเหรอครับไข่ต้ม
ไข่ต้มก็มาว่ะเฮ้ยปวดหัวดิ <laughs> เอางี้
อ๋อพี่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 
ครับ
เน่นโอ้ผมตัวผมผมโอ้ผมผมโคตรดีใจพี่ผมผมเจอพี่นะผมผมโคตรดีใจเลยผมโคตรดีใจเลย
ครับ มานี่เร็วมานี่เร็วตามพี่มาหน่อย
ว่า
เราจะมาตรงนี้กัน
พี่พี่ครับผม
ต้องปักธงแล้วแหละต้องปักธงแล้วแหละ
เออต้องปักธงแล้วแหละมาแต่ว่าก่อนจะปัก
พี่
ป้าคือมาที่ลึกลับเนี่ย
แต่ว่าก่อนจะปักธงเนี่ยพี่มีอะไรจะขอน้องๆหน่อยอย่างหนึ่ง
โอเคครับพี่
อะไรอะ อะไรอะ
อ่ะ คือพี่จะให้น้องๆเนี่ยแอคหนึ่งท่าที่ตึงที่สุด
ไม่มีอะพี่หนูมีแต่ท่าที่แบบ
รอ
ไม่มีอะดิพี่ผมพี่พี่ผมผมขอ ถ้าปักตรงนี้ปักหน้าผมได้ไหมพี่
ได้ได้เดี๋ยวพี่ปักให้เลยโอเคไหม ไม่มีไม่เป็นไรคือใช้ท่าที่เราชอบที่สุดก็ได้ไม่ต้องตึงก็ได้อ่าโอเคไหมอ่าเรามายืนเรียงกันหน่อยมายืนเรียงกันหน่อย อ่ามามา
อ่า
มามาอยู่ตรงน้องเสื้อเหลืองคนนึงข้างน้องเสื้อเหลืองคนนึงโอเค
พวกมึงอย่ามา
อ่าเสื้อยีนอ่ะอยู่ข้างพี่นั่นแหละถูกแล้วอ่าโอเคนะ มาใช้หนึ่งท่านะครับเดี๋ยวพี่จะนับหนึ่งสองสาม
ไม่ทำไมก็อีเอียงอ่ะ
นั่นแหละฮะ คือพี่มีอะไรจะบอกน้องผู้หญิงอย่างหนึ่งอะ <laughs>
ธงบังหน้า
ใช่ ธงบังหน้าน้องหมดเลย
ฮะ
ไม่เป็นไรเนาะ ธงบังหน้าก็ไม่เป็นไรเนาะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
เจอตัวจริงเฉย
เออ โอเค
ไม่หลับไม่นอนไม่หลับไม่นอน
โอ้โห นอนคืออะไร คนไหนอยากโดนธงอัดหน้าเมื่อกี้
ผมผมท่านเอ็นครับพี่ท่านเอ็นครับผม
โอ้ย
ท่านเอสใช่ไหมท่านเอส
ผมผมอยากโดนถูกปักหน้า
อืม จัดให้แล้ว
ขอขอที่หน้านะพี่
ที่หน้า
นี่เจอตัวจริงเฉยไม่หลับไม่นอนพันลำอยู่แน่นอนเลย
พี่จะปักยังไงเนี่ย เฮ้ย
อ๋อผม โอ้พี่
อย่างพี่ไม่พันลำหรอกพี่กินเลย
ผมไม่ได้ผมไม่ได้พันเราพี่ผม
หึ
เอาเอาจ่อขวดพี่
อะไรครับเนี่ย
จ่อขวด
โอเคครับผม พี่ไข่ตุ๋นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับปวดหัวกับน้องๆห้องนี้เหลือเกิน
แบบแบบขึ้นไป
<laughs> พี่ไปก่อนนะทุกคน
บ๊ายบายค่ะ
ครับ บ๊ายบายครับ ฝากติดตามช่องพี่ด้วย บ๊ายบายฮะ
โอเคครับพี่
ครับผม
สวัสดีครับพี่ไข่ต้มสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ไข่
ครับ สวัสดีครับ เปลี่ยนชื่อให้พี่
ครับ
พี่ไข่เจียวสวัสดีครับ
เฉยเออ
พี่พี่ครับพี่
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน
พี่พี่ก่อนก่อนก่อน
Baby shorty where are you want to go You in my mind yes sir you need to know I'm so lonely เวลาที่ไม่ได้เจอ เธอเคยอยู่ข้างฉันเธอฝันของฉันไหม girl มันโคตรจะดีเธอมาอยู่ตรงนี้ ต่อจากนี้มัน